ความเครียดและความวิตกกังวลเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ ไม่ใช่เรื่องแปลกหรือผิดปกติแต่อย่างใด ในยุคที่เราอยู่นี้ทุกคนต้องเผชิญกับความเร่งรีบ ข้อมูลข่าวสารที่มากเกินไป การแข่งขันที่สูง และความไม่แน่นอนในหลาย ๆ เรื่อง มาเริ่มกันที่ความเครียดก่อน ความเครียดคืออะไร ความเครียดคือปฏิกิริยาของร่างกายและจิตใจ ที่เกิดขึ้นเมื่อเราเผชิญกับสถานการณ์ที่ท้าทาย กดดัน หรือเปลี่ยนแปลง ร่างกายเราจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น กระวนกระวาย หัวใจเต้นเร็ว หรือหายใจไม่สะดวก ส่วนความวิตกกังวลนั้น คือความรู้สึกกลัวหรือกังวล เกี่ยวกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต บางครั้งเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังกังวลเรื่องอะไรกันแน่ แต่ความรู้สึกนั้นมันก็อยู่ในใจทำให้เรานอนไม่หลับ คิดมาก หรือหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมต่างๆ ในยุคปัจจุบันนี้เราต้องเผชิญกับสาเหตุของความเครียดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การเงิน ความสัมพันธ์ ข่าวสารที่เราได้รับจากสื่อต่างๆ การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นในโซเชียลมีเดีย หรือแม้แต่การเลือกซื้อของใช้ที่มีตัวเลือกมากเกินไป ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่า ความเครียดระดับหนึ่งเป็นเรื่องดี มันช่วยให้เราตื่นตัว มีแรงจูงใจในการทำงาน และเตรียมพร้อมรับมือกับอุปสรรค แต่ถ้าความเครียดมากเกินไปหรือเรื้อรังเป็นเวลานาน มันจะส่งผลเสียต่อสุขภาพกายและใจของเรา มาดูกันว่า ความเครียดและความวิตกกังวลส่งผลกระทบต่อเราอย่างไร ทางร่างกาย เราอาจจะมีอาการปวดหัว ปวดคอ ปวดไหล่ ปวดท้อง ท้องเสีย หรือท้องผูก นอนไม่หลับ เบื่ออาหาร หรือกินมากเกินไป ผิวหนังแย่ลง ผมร่วง หรือเจ็บป่วยง่าย ทางจิตใจเราอาจจะรู้สึกหงุดหงิด โกรธง่าย เศร้า ท้อแท้ ไม่มีแรงจูงใจ สมาธิไม่ดี จำอะไรไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้ หรือมีความคิดในแง่ลบ ทางพฤติกรรมเราอาจจะหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมที่เคยชอบ ไม่อยากเจอคน ดื่มเหล้าหรือสูบบุหรี่มากขึ้น ช้อปปิ้งเกินตัว หรือทำร้ายตัวเองด้วยวิธีต่างๆ ทีนี้มาดูกันว่าเราจะรับมือกับความเครียดและความวิตกกังวลได้อย่างไร ผมจะแบ่งเป็นหลายวิธี เริ่มจากวิธีที่ทำได้ทันทีเมื่อเรารู้สึกเครียดหรือวิตกกังวล วิธีแรกคือการหายใจลึกๆ นี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดและได้ผลจริง เวลาเราเครียดการหายใจของเราจะตื้นและเร็ว การหายใจลึกๆ จะช่วยส่งสัญญาณไปยังสมองว่าเราปลอดภัย ลองหายใจเข้าทางจมูกนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ กลั้นไว้นับ หนึ่ง สอง แล้วหายใจออกทางปากนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทำแบบนี้ซ้ำๆสักพัก วิธีที่ สอง คือการใช้เทคนิค ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นี่เป็นวิธีที่ช่วยให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน มองหาสิ่งที่เห็น ห้า อย่าง ฟังเสียงที่ได้ยิน สี่ เสียง สัมผัสสิ่งที่จับได้ สาม อย่าง ดมกลิ่นที่ได้กลิ่น สอง กลิ่น และลิ้มรสที่ได้รสหนึ่งรส วิธีนี้ช่วยให้เราหยุดคิดมาก และกลับมาอยู่กับความเป็นจริง วิธีที่ สาม คือการเคลื่อนไหวร่างกาย ออกกำลังกายไม่จำเป็นต้องหนักหนา แค่เดินเร็วๆ ยืดเส้นยืดสาย หรือเต้นไปตามเพลงที่ชอบ การเคลื่อนไหวช่วยให้ร่างกายเผาผลาญฮอร์โมนความเครียด และหลั่งฮอร์โมนความสุข วิธีที่ สี่ คือการเขียนบันทึกความรู้สึก เขียนลงในสมุดหรือในโทรศัพท์ก็ได้ ว่าตอนนี้เรารู้สึกอย่างไร กำลังคิดอะไรอยู่ กังวลเรื่องอะไร การเขียนช่วยให้เราเข้าใจความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น และบางครั้งก็ทำให้เราเห็นว่า สิ่งที่เรากังวลนั้นไม่ได้ใหญ่โตอย่างที่คิด วิธีที่ ห้า คือการพูดคุยกับคนที่เราไว้ใจ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว หรือคนรัก การได้ระบายความรู้สึก ได้ฟังคำแนะนำ หรือแค่ได้รู้ว่าเราไม่ได้เผชิญปัญหาคนเดียว มันช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นได้ ต่อไปเป็นวิธีที่ต้องฝึกฝนและทำเป็นประจำ การสร้างกิจวัตรประจำวันที่ดี การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืน การนอนหลับที่มีคุณภาพ ช่วยให้ร่างกายและจิตใจฟื้นฟู ถ้านอนไม่หลับ ลองหลีกเลี่ยงการดูโทรศัพท์ก่อนนอน อ่านหนังสือ ฟังเพลงเบาๆ หรือทำสมาธิ การกินอาหารที่มีประโยชน์ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลมาก คาเฟอีนมากเกินไป หรือแอลกอฮอล์ กินผักผลไม้ ธัญพืช และดื่มน้ำให้เพียงพอ อาหารที่เรากินส่งผลต่ออารมณ์และพลังงานของเราด้วย การออกกำลังกายเป็นประจำ ไม่จำเป็นต้องไปฟิตเนส แค่เดินเร็วๆ วันละ สามสิบ นาที หรือทำโยคะ ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน หรือเล่นกีฬาที่ชอบ การออกกำลังกายช่วยลดความเครียด เพิ่มความมั่นใจ และทำให้นอนหลับดีขึ้น การฝึกสมาธิหรือการทำจิตสำนึก นี่ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิด เริ่มจากการนั่งเงียบๆสักพัก สังเกตการหายใจ หรือฟังเสียงรอบตัว มีแอปพลิเคชันมากมายที่ช่วยแนะนำการทำสมาธิ การฝึกสมาธิช่วยให้เราควบคุมความคิดและอารมณ์ได้ดีขึ้น การจัดการเวลาและความคาดหวัง เรียนรู้ที่จะบอกไม่กับงานหรือกิจกรรมที่เกินความสามารถ ทำรายการสิ่งที่ต้องทำ แบ่งงานใหญ่เป็นงานเล็กๆ และให้รางวัลตัวเองเมื่อทำสำเร็จ การหาเวลาทำสิ่งที่ชอบ ไม่ว่าจะเป็นอ่านหนังสือ ฟังเพลง ดูหนัง วาดรูป ทำอาหาร หรือเล่นกับสัตว์เลี้ยง กิจกรรมที่ทำให้เราสนุกช่วยลดความเครียดและเพิ่มความสุข การจำกัดข้อมูลข่าวสารที่ได้รับ ในยุคที่ข้อมูลมีมากมาย เราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องทุกวัน ลองกำหนดเวลาในการดูข่าว ใช้โซเชียลมีเดีย และหลีกเลี่ยงข่าวที่ทำให้เราเครียดโดยไม่จำเป็น การเปลี่ยนมุมมองและความคิด บางครั้งความเครียดเกิดจากการที่เราคิดในแง่ลบ หรือคิดสิ่งที่เลวร้ายที่สุดเสมอ ลองถามตัวเองว่า สิ่งที่เรากังวลนั้นจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ ถ้าเกิดขึ้นจริง เราจะรับมืออย่างไร และสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่อาจเกิดขึ้นคืออะไร การฝึกความกตัญญู ทุกวันก่อนนอน ลองนึกถึงสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในวันนั้น แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย เช่น ได้กินอาหารอร่อย ได้เจอเพื่อน หรือสภาพอากาศดี การมองเห็นสิ่งดีๆ ช่วยให้เรามีมุมมองที่เป็นบวกมากขึ้น การเรียนรู้ที่จะยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ มีหลายสิ่งในชีวิตที่เราควบคุมไม่ได้ เช่น การกระทำของคนอื่น สภาพอากาศ หรือสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ แทนที่จะเครียดกับสิ่งเหล่านี้ เราควรมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่เราควบคุมได้ เช่น ปฏิกิริยาของเรา การตัดสินใจของเรา และการกระทำของเรา การสร้างเครือข่ายสังคมที่ดี มีเพื่อนและคนรักที่ให้กำลังใจ ร่วมกิจกรรมกับคนอื่น เป็นอาสาสมัครช่วยเหลือสังคม การมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นช่วยให้เรารู้สึกมีคุณค่าและไม่เหงา ทีนี้มาพูดถึงสัญญาณเตือนที่บอกว่า เราควรขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ ถ้าความเครียดหรือความวิตกกังวล รบกวนการใช้ชีวิตประจำวันทำให้เราไม่สามารถทำงาน เรียนหนังสือ หรือมีความสัมพันธ์กับคนอื่นได้ตามปกติ ถ้าเรามีอาการทางกายที่รุนแรง เช่น หัวใจเต้นผิดปกติ หายใจไม่ออก เจ็บหน้าอก หรือมีอาการแพนิค ถ้าเรามีความคิดทำร้ายตัวเอง หรือคนอื่น หรือรู้สึกว่าชีวิตไม่มีความหมาย ถ้าเราใช้สารเสพติด แอลกอฮอล์ หรือยาเพื่อหนีจากความเครียด ถ้าเราลองใช้วิธีต่างๆที่ผมพูดมาแล้ว แต่ยังไม่ดีขึ้น การไปพบจิตแพทย์ นักจิตวิทยาหรือที่ปรึกษา ไม่ใช่เรื่องน่าอาย มันเป็นการดูแลสุขภาพจิต เหมือนกับที่เราไปหาหมอเมื่อเจ็บป่วยทางกาย ผู้เชี่ยวชาญสามารถช่วยให้เราเข้าใจปัญหา เรียนรู้วิธีรับมือที่เหมาะกับเรา และถ้าจำเป็น ก็อาจให้ยาช่วย ผมอยากพูดถึงเรื่องการใช้เทคโนโลยีในการจัดการความเครียด ในยุคนี้เรามีเครื่องมือมากมายที่ช่วยได้ เช่น แอปพลิเคชันสำหรับทำสมาธิ แอปสำหรับติดตามอารมณ์ แอปสำหรับฝึกหายใจ หรือแอปสำหรับนอนหลับ แต่ในขณะเดียวกันเทคโนโลยีก็อาจเป็นสาเหตุของความเครียดได้ การใช้โทรศัพท์มากเกินไป การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นในโซเชียลมีเดีย หรือการได้รับข้อมูลข่าวสารมากเกินไป ดังนั้นเราต้องใช้เทคโนโลยีอย่างรู้เท่าทัน ลองกำหนดเวลาที่ไม่ใช้โทรศัพท์ เช่นก่อนนอนหนึ่งชั่วโมง หรือในช่วงกินข้าว ปิดการแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็น ลบแอปพลิเคชัน หรือยกเลิกการติดตามบัญชีที่ทำให้เรารู้สึกแย่ การจัดการความเครียดในที่ทำงานก็สำคัญมาก เพราะหลายคนใช้เวลาส่วนใหญ่ในการทำงาน ลองจัดระเบียบโต๊ะทำงาน วางแผนงานล่วงหน้า พักสายตาจากหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นระยะ ลุกขึ้นเดินหรือยืดเส้นยืดสาย สร้างขอบเขตระหว่างงานและชีวิตส่วนตัว ไม่ตอบอีเมลหรือโทรศัพท์งานนอกเวลา มีเวลาสำหรับตัวเองและครอบครัว ถ้าสภาพแวดล้อมในการทำงานเป็นแหล่งความเครียดหลัก ลองพูดคุยกับหัวหน้าหรือฝ่ายบริหาร หาทางแก้ไขร่วมกัน หรือถ้าจำเป็นอาจต้องพิจารณาเปลี่ยนงาน สำหรับเรื่องการเงินซึ่งเป็นสาเหตุความเครียดของหลายคน ลองทำบัญชีรายรับรายจ่าย วางแผนการออม ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และหาความรู้เรื่องการเงิน การมีแผนการเงินที่ชัดเจนช่วยลดความกังวลเรื่องอนาคต